สวัสดีครับท่านผู้ชม ผมตู้ดิเรกอมาตยกุลใน Yes I'm Back
You got the music in your body and soul.
ละครเรื่องคู่ปรับสลับร่าง
Everybody screaming, jumping here and there to the place of joy, loving care.
ถ้าจะให้ใช้ให้ตู้ไปร้องเพลงก็ได้เลยนะ <laughs> ได้ได้ได้ทุกคนเลยครับยังร้องได้อยู่เต้นได้แข็งแรงอยู่นะ ขานี่ยังทำงานได้ดีอยู่นะ <laughs> ครับผมติดต่อได้เลย
Let's go into the music in the air. Everybody, you got to be there.
ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณแฟนๆทุกคนที่ติดตามผลงานกันมาตลอด สามสิบ กว่าปีเนี่ยครับ มาติดตามกันมาอย่างเหนียวแน่นเลย ขอบคุณมากๆเลย ถ้าไม่มีแฟนเพลงพวกท่านที่สนับสนุน ป่านนี้ตู้ก็คงไม่ได้มา ยืนอยู่และนั่งอยู่ตรงนี้แล้วนะครับต้องขอขอบพระคุณมากๆเลยที่ติดตามและก็ขอให้ติดตามกันอีกต่อๆไปนะครับ
Everybody, you got to be there. Join the music in the air. Everybody, you got to be there. Join the music in the air.